การเลือกเครื่องประดับให้เข้ากับชุดไทย เครื่องประดับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับผู้หญิงมาเป็นเวลายาวนาน จนแทบจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการเลือกเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันสำคัญของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นวันแต่งงาน ที่คุณอาจจะต้องใส่ชุดสวยๆงามๆแบบจัดเต็ม และแน่นอนว่าจะใส่ชุดเฉยๆมันก็อาจจะดูไม่โดดเด่น เครื่องประดับก็ต้องเข้ากับชุดอีกด้วย แต่ถึงจะบอกว่าให้จัดเต็มก็เถอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าใส่มันทุกอย่างบนตัวนะครับ เพราะมันก็มีข้อพิจารณาที่เราต้องเลือกด้วยเช่นกัน อย่างแรกก็คือการเลือกชุดไทย ในวันแต่งงานของคนไทยส่วนใหญ่ ผู้หญิงมักจะสวมใส่ชุดไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือการเลือกชุดไทย ซึ่งก็มีให้เลือกมากมายทุกยุคทุกสมัยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นยุครัตนโกสินทร์ ยุคอยุธยา หรือยุคสุโขทัย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกให้ได้ว่าเราอยากจะสวยแบบสมัยไหน แล้วค่อยเลือกเครื่องประดับที่เข้ากับชุดในยุคนั้น ต่อมาก็คือเครื่องประดับควรมีสีที่คุมโทนกับเครื่องแต่งกาย ถ้าเกิดคุณเลือกใส่ชุดสีโทนร้อน อย่างเช่นชุดสีทอง หรืออาจจะเป็นชุดสีแดง เครื่องประดับสีก็ควรจะเป็นสีทองชมพู หรืออาจจะเป็นสีที่มาตรฐานที่สุดอย่างสีทอง แต่ถ้าเกิดชุดที่คุณใส่เป็นชุดสีขาว หรือสีฟ้า ก็คือสีโทนเย็นนั่นแหละ ก็อาจจะเลือกใส่เครื่องประดับชุดเงิน เช่นสร้อยเงินหรือกำไลเงิน เพราะมันจะทำให้คุณดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายก็คือพิจารณาว่าจะใส่เท่าไหร่ เครื่องประดับชิ้นหลักๆที่คุณควรจะใส่อยู่บนตัวคุณนั้นไม่ควรจะมีมากชิ้น ยิ่งถ้าเกิดเป็นวันแต่งงานต่างหูสร้อยคอประมาณนี้ก็พอแล้ว เพราะยังไงก็ต้องมีแหวนมั่นหรือแหวนแต่งงานที่จะต้องใส่กันอยู่แล้ว หากอยากจะเสริมจริงๆ ก็อาจจะใส่กำไลหรือพวกข้อแขนเข้าไปด้วย ก็ดูจะเหมาะสมมากที่สุด อย่างที่กล่าวมาไม่จำเป็นต้องเป็นวันแต่งงานเท่านั้น คุณอาจจะใส่ชุดไทยเพื่อไปงานพิธีการต่างๆ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในการเลือกเครื่องประดับให้ตัวเอง ไม่ดูเยอะจนเกินไป ก็อาจจะทำให้คุณดูโดดเด่นมากกว่าใส่เครื่องประดับเยอะๆบนร่างกาย ถึงเราอาจจะเห็นตัวละครในละครที่ใส่เครื่องประดับเยอะๆ แต่นั่นก็บ่งบอกถึงฐานะและแสดงถึงบารมี แต่ในยุคนี้อาจจะใช้ไม่ค่อยได้แล้ว เพราะอาจจะทำให้คุณมีโอกาสโดนโจรกรรมได้ง่าย และอาจจะโดนมองแปลกๆจากคนรอบข้างก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นการเลือกเครื่องประดับให้เหมาะสม ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยล่ะ